นี่ครับต้องแยกหนังมันเป็ดลงเลยนะครับ ห่วยๆเลยครับ อ๋อ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับกลับมาพ้อกันคือเก่าครับ ในช่องอีสานบ้านทุ่งนะครับมื้อนี้ก็มีเมนูเด็ดมานำเสนอคือเก่าครับ นะครับอาหารบ้านๆของคนอีสานบ้านเฮาครับ นี่ครับเป็ดครับเป็ดเทพครับ นี่ เป็นๆเลยนี่ครับสดๆนะครับ ต้อง เป็ดเทพนี่ต้องทางบ้านเฮาเท่านั้นครับทางอีสานบ้านเฮาเท่านั้นครับยังว่าสิมาลาบแซ่บเลย นี่ครับ สดๆเลย นะครับ บ่มีหยังหลายครับเครื่องปรุงแบบบ้านๆมีหยังก็ใส่อันนั้นครับนี่ครับเครื่องปรุงเฮา ต้นหอมผักชี นะครับใบมะกรูดข่า นะครับแล้วก็ ผักสะระแหน่ครับ ใส่มีอะไรก็ใส่อันนั้นครับเฮ็ดแบบบ้านๆเลยไปเดี๋ยวเราไป เบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยครับไปครับ เดี๋ยวเราสิมาเลาะเอา หนังมันออกก่อนนะครับเอาเนื้อมันออกก่อน นี่ครับ ปกตินี่สิเอาหลอดเป่าเลยครับ สิแยกเนื้อแยกหนังนี่ เพราะว่าลมบ่ค่อยดีครับ นี่ครับแยกแบบนี้ก็ได้ ไม่เป็นหยังครับเฮ็ดแบบบ้านๆเฮา นี่ครับต้องแยกหนังมันยังค่อยแซ่บครับเอาไปลาบ ปกติใส่หลอดเป่าครับมันสิพองมันสิแยก ชิ้นส่วนกันเลย ครับเราก็แยกชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ เราก็มาหั่น นะครับ เป็ดตัวใหญ่นะครับนี่ ประมาณโลกว่า2โลครับ ถือว่ากำลังสาว นะครับกำลังนุ่มกำลังสาวกำลังดี เนื้อบ่เหนียวครับ นี่ครับสิเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนครับ ตอนน้อยๆนะครับ บ่ได้สิฟักก็ได้ สิฟักก็ได้สิหั่นแบบนี้ก็ได้นี่ครับหนังมัน นี่นะครับเท่ากับหนังเขาก็สิหั่น อย่างหนึ่ง หนังก็สิหั่นเป็นน้อยๆแบบนี้ หนังนี่หนังเป็ดนี่ย่างแซ่บเด้อครับ อย่าเอาถิ่มเป็นเด็ดขาดเลย นี่ครับหนังมัน เอาติดตามกันยาวๆครับ ครับเฮาหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ หั่น เป็ดตัวหนึ่งครับสิได้วันนี้เพราะว่าเฮาสิ ให้เนื้อมันเหลืออยู่ในกระดูกมัน เฮาสิเอาไปต้มนะครับให้มันติดกระดูกมันแน่ นะครับก็สิได้ส่ำนี้นะครับเป็ดเทพ นะครับตัวโลกว่า2โลครับกำลัง พลอยๆบ่เหนียวหลายนี่ครับเดี๋ยวเฮาสิเอาไปล้วนครับนี่ เป็นเนื้อแล้วก็หนังมัน นะครับสูตรเด็ดเลยครับ ไปครับลุย นี่ครับหนังมันเฮาสิเอามาล้วน นะครับหนังกับเนื้อเฮาสิแยกกันเด้อครับ เฮาสิเอามาล้วนให้มันกรอบๆให้มันแห้งๆจักหน่อยครับเพื่อสิเอาน้ำมันมัน มันหลายครับเป็ดเทพบ้านเฮา หนังเสร็จแล้วเด้อครับเอากัดล้วนพ่อมันกรอบบาดให้เอา กระเทียมครับ กระเทียมมา ใส่น้ำมันเป็ดนะครับ นี่ มันหอมครับ กลิ่นเริ่มออกแล้วครับ พอมันเริ่มนี่เรา เอาเนื้อเป็ดลงเลยนะครับนี่ รวนแป๊บนึงแล้วเรา ไปรอเลยครับ ครับผมนี่ เขาก็ ไปร่วนมาเรียบร้อยแล้วครับนี่เนื้อเป็ดครับ นี่เลยนี่ฟังเนื้ออันนี้คือหนังมันครับ หนังมันเราสิบ่กรอบหลายครับก็ประมาณ นี่ครับมันสินึบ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  ตอนต่อไปครับเรามาปรุงกันเลย พริกใส่ไปเลยครับ แล้วแต่ความมักครับให้มักเผ็ดก็ใส่ไป หลายจังน้อยนะครับ อันนี้แล้วแต่ ความชอบเลยเผ็ดครับ เผ็ดหน่อยเผ็ดหลาย ข้าวคั่วครับ เป็ดเท่าหลายปานนี้เราใส่ประมาณสัก3ช้อนครับ3ช้อน เครื่องปรุงครับ ข่าซอย ใบมะกรูดหอมแดง ต้นหอมผักชีครับ ใส่ไปเลย นะครับเราคนทีเดียว นี่ครับเราบ่คนหลายเทียเรายังค่อยคนทีเดียว มะนาว บีบเลย หอมครับ มะนาวถือ ลงไป หนึ่งลูกนะครับเราใส่ลูกหนึ่งก่อน แป้งนัวนิดนึง คนครับบัดนี้ โอ้ กลิ่นออกห่วยๆเลยครับ หอม โอ้สีสัน กิน เตะดังทวนๆครับเนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ยหลายคักเลย เป็ดตัวหนึ่งเลยครับนี่ว่าแม่นน้อยๆ หลายคักอีหลี โอ้ นี่ครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับบ่ต้องปรุงหยังหลายเลย สุดยอดครับมันแซ่บมันนัวอยู่แล้วครับเป็ดสดๆนะครับ บ่มีหยังหลายครับ ทีเดียวจบ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ ลาบเป็ด สูตรนี้ผู้ใดสิลองไปใส่ก็ลองเบิ่งครับมันมีหลายสูตรครับแล้วแต่ผู้ใดสิมัก ผู้ใดมักอ่ำก็เอาเลือดมาใส่นะครับ แล้วแต่ความชอบความถนัดเพราะว่าช่วงนี้โควิดกินดิบๆก็อันตรายครับช่วงนี้ นะครับสำหรับมื้อนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้นะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พ้อกันมื้อหน้านะครับมีคลิปดีๆเดี๋ยวมานำเสนอมานำเฮ็ดสู่กันเบิ่งครับบอกเคล็ดลับดีๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ